สวัสดีครับ baby เอ้ยไม่ใช่โมชิโมชิสวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Left four Dead กันอีกแล้วนะครับ ในแคมเปญที่มีชื่อว่าอะไรครับคุณเติ้ล
สวัสดีครับเบบีเอาไม่ใช่
เออไม่ใช่ โอ้โหอ่ะแคมเปญอะไร
อยู่ในแคมเปญ Cold Stream ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Realism เหมือนเดิมนะครับ เพราะโหมด Normal มันง่ายเกินไปสำหรับพวกเรา มาครับ
ไอ้
ผมลง skin ใหม่ก็ประมาณ สี่ห้า skin นะ วันนี้เติ้ลเขาบอกว่าเติ้ลเขาจะไม่เล่นลูกซองนะครับ เราจะไม่เห็นนักกีฬาอีสปอร์ตเล่นลูกซองกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแทน
เอาเยเบบี
ผมยิงผมยิงแค่นัดเดียวนี่แหละ แล้วจากนั้นผมก็เปลี่ยนเป็นดาบ <laughs> นี่เป็นมา skin machete นะต้องสีแดงนะผมหานานมากนะ skin นี้ ไม่แดงไม่ชมพู MiXiaa ไม่มีแรงเล่นนะ skin ไม่แดงไม่มีแรงเล่น
อ๋อ Realism ต้องยิงหัว
ใช่ นี่แหละถึงสนุก หรือเปล่าไม่รู้
ซอมบี้จะโดนดันมันจะโดน damage น้อยลง
เอออย่างนี้แหละถึงสนุก
ถ้าไม่ยิงหัว
มันง่ายเกินไปไงถ้าเล่น normal แต่ก็มีคนคอมเมนต์บอกอยู่นะว่าเล่นโหมดปกติแค่ advance มาครั้งก็ยากละ อุ้ยทำไมยิงไม่โดน แม้แต่ Boomer ก็ต้องยิงหัวเหรอ ถามจริง
ใช่เหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้รู้สึกว่าเล็งเป้าตรงอยู่นะ
คือว่ามึงยิงไม่โดน
ถึงจะไม่ เอ้ย อะไรลูกซองเลยนะเว้ย มันอยู่แถวกลาง อันนี้กระโดดสูงอีกแล้ว <laughs> อู้ อ่ะผมว่าจะถามคุณผู้ชมหน่อยครับว่าคุณผู้ชมนี่เวลาผมทำคลิป Left four Dead นี่อยากให้ผมทำซับไหมแบบว่าเป็น short moment อะไรอย่างนี้ แบบมีซับเข้ามาเกี่ยวด้วย คอมเมนต์ไว้นะถ้าแบบอยากได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าไม่มีคนคอมเมนต์ผมก็ไม่ทำอ่ะ <laughs> โอ้เดินรีบมาก เฮ้ยมันยิงไม่ทะลุไม้ what the fuck มา เกมเร็วเลยดีกว่า นี่ วู้ฮู้ นี่คนนี้คนนี้แล้วไป ไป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 ฟันทุกอย่างที่ขวางหน้าแม้กระทั่งเพื่อน
มาแล้วไงจ๊ะ
จุดโกโกวาที่หนูอยากได้เป็นอะไรกับเพลงนี้เออเล่นมาเพิ่งเจอ Charger
เออ
มีปืนอะไรให้เล่นบ้างอุ้ย
เฮ้ยออฟ
Op ขอ Op ละกัน นี่ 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 ไม่สะใจว่าเปลี่ยนปืนดีกว่า เล่น เอส จี ดีกว่า เปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้วเออ เต้นระวังแทงมาระวังแทงมาตรงนี้มีแทงถ้าจำไม่ผิด โอ้
โอ้โหฟาดไม่ทัน
มันฟาดได้ด้วยเหรอมัน counter Charger ได้ด้วยเหรอ
ฟาดได้ กูอยากฟาดมากจนกูไปโหลด map ฝึกมาไอ้ฝึกฟาด Charger
หลังจากคลิปนี้ลงน่าจะมีคนบอกอยู่หรอกว่าอยากได้ซับ <laughs> ถ้ามีถ้ามีจะทำให้ถ้ามีจะทำให้ ไหนแทง อุ้ยเชี่ย พื้นสั่นอะไรวะมาสักที
เออเออเออหัวแตก
โอ้ยไม่โดน หนีอุ้ยแทงมันกระจอกอ่ะอุ้ยกระจอกเกินใช่ไหมต้องกระจอกเกินกระจอกแท้ กระจอกแท้
อุ้ยอุ้ย
กระจอกแท้เฮ้ยกระจอกชิบหายกูปาไปเลยกูปาเลยไอ้เหี้ยกูแหลกด้วยไอ้เหี้ยกูปาเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเอ้าล่วง
เอาไอ้เหี้ยนี่ก็ปาไม่โดนดิ จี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 อุ้ยซอมบี้มาจากไหน โอ้โหเอากูด้วย ตายดีตายโอ้โห เราใจหน่อยเราใจกัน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 หน่อย
โอ้ดีเดี๋ยวยิงยิงเวฟก่อน
มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบน็อกแล้วกูหนีมาดิมาอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะมาก นี่เอาหัวแล้วนี่เออว่ะอย่างน้อยเกมเอ้ย map นี้มันจะมีเอ่อเลเซอร์ให้เราเล่นใช่ไหม
ข้างหน้ามี
เออ ถ้ามีเลเซอร์ก็จะทำให้กูเล่นง่ายขึ้นหน่อย
แต่ว่ากูจะไม่หยิบเลเซอร์ฮันเตอร์
เสียงอะไรวะ เสียงคณะ โอ้ย Spitter ข้างหลังกู ต้องเล่น Left four Dead แล้วก็ต้องรีบกลับไปทำวาโลละแทบไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวคนเขาเลิกดูกัน <laughs> เออว่ะไม่โดนหัวมันตายยากจริงว่ะ อ๋อ อ่า แต่ Charger โดนโดนอาวุธระยะประชิดสองครั้งตายเลย
ฟันนัดละสามร้อยเลือดมันเท่าไหร่วะ
แรง ตีวิทสามครั้งตาย <laughs> ลุมตีวิทพร้อมกันสามคน โอ้เราต้องไปช่วยบอทจริงใช่ไหมเนี่ย
เราต้องใช้บอทเราต้องใช้บอท
ใช่ไม่งั้นเราไม่ผ่านแน่เลย
กูแนะนำว่าจะเก็บเลเซอร์ดีกว่า
ทำไม
มันจะได้เคลียร์ง่ายเลเซอร์ทำให้กระสุนเป็นกลุ่มขึ้น
ต้องไปดูก่อนว่าเราได้ปืนอะไร โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายโคตรยากเลย เออว่ะหกนัดยังไม่ตายเลยบางตัวเฮ้ยกูยิงเลยนะทั้งนั้น โอ้โหยิง
ตู้
อุ้ย โอ้ยเชี่ย ต้อง speedrun นะครับตรงนี้อ่าต้องขออนุญาตด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ speedrun มันเล่นยากจริงๆ
อะไรเนี่ย
<laughs> โยนหลอกล่อไงเราจะได้วิ่งเข้าไปง่ายๆ ไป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 ขอ speedrun ก่อน อะไรนี่เติ้ล
ไม่รู้
อะไรเนี่ยกูถามจริง
ไม่รู้
เอ้า ฮะ
ไม่รู้
อะไรเนี่ย เอ้า
ไอ้เหี้ยกูเตรียมตัวซะดิบดีไม่ได้ยิงปืนสักนัด
เอ้า อะไรเนี่ย โอเค
กูไม่ได้ยิงสักนัดไอ้เหี้ย
สงสัยเกมจะบั๊กนะครับ คุณผู้ชมไปสนุกกันเลย แล้วบอลล่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกู โอ้อยู่ข้างล่างนี่เองกูว่าอยู่อะไรตีกู เออ หยุดยิง กูนะ
โค้ดอยู่ไหน อุ้ยมาแล้ว
เอ้าเกมบั๊ก
ไม่ใช่บั๊กกูว่าเราไปเร็วเกิน
ไม่ปกติมันต้องมากันแล้ว
เออ
เออเรายังไม่ทันได้เดินไปถึงประตูทางเข้าเลยด้วยซ้ำ นะกูเปลี่ยนไปใช้เอเคฮิวก่อน ไม่มีคาตานะอ่ะอยากได้คาตานะ อุ้ยทำไมมืดจัง โอ้เสียงยิง เอ เค โอเคครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอ่า skin ในแคมเปญหน้าแล้วกัน <laughs> รู้สึกไม่ถูกใจกับ skin เนี้ย ไอเสียง skin เนี้ย โอ้โหยิงยากมาก ไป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 
เฮ้ย ดุ้ง พูดเลยไม่มีแทงหรอก เตรียมเจอโฮหนึ่งสองสามไม่ใช่ หนึ่งสองสาม
ไหนอะไรของมึงอู้เลิกมั่วเลิกมั่ว
อ้าวมึงก็รอดูแล้วกัน แบบไปหนึ่งสองสาม
เอ้ยมั่วอีกแล้ว
แล้วแต่มึงตายแค่นั้นแหละมึงตายแค่นั้นแหละ
น่ามั่วอีกแล้ว ออกไปเวน อ๋อเออว่ะลืมไปเลยว่าอันนี้มันเป็นแคมเปญของภาคสองใช่ไหมเนี่ย ถ้าคนดูถามว่าเล่นเรียง map ยังไง ตอบตอบได้แบบง่ายๆเลยนะเรียง map จากข้างบนไปข้างล่างครับแค่เริ่มต้นที่ No Mercy
อืม
ไม่ได้เล่นจากข้างไม่ได้เล่นจากอ่าบนสุดนะฮะ แต่เริ่มที่ No Mercy แล้วก็เล่นลงมาข้างล่างพอเล่นจบ Last Standing ก็จะขึ้นไปอ่า Dead Center เอาไปเผลอกดเปิดเป้า ปิดเป้าก่อนเอาแต่พูด ใจเย็นดิเฮ้ยเติ้ลเอากระสุนก่อนเอาปืนก่อน
อ้าวเฮ้ย
อะไร
มึงไม่ดี
อะไรของมึงเติ้ลกูกำลังเปลี่ยนปืนเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้
เออ
รถมาไงอะ
โอ้ยตายกูตาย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  ยิงไม่ตายด้วย
เฮ้ย
เพื่อนเราจะตาย
มึงเอาตัวรอดไว้ก่อนเดี๋ยวทองอยู่ข้างหน้าเว้ยเดี๋ยวทองอยู่ข้างหน้า
ไม่ อยู่ตรงไหน
เดินไปเลี้ยวขวาถึงเลย
ไม่นะบอท อุ้ยอุ้ย จืดแล้วอู้
ยูฮู Smoker ดึงเปะ
เรียบร้อย วายทำอะไรกูไม่ได้เลยสิ ทำอะไรกูไม่ได้เลยสิ
แล้วกว่ามันจะตายมึงเปิดกลับไปช่วยมันยังทันอ่ะ
Cover me, please.
Cover me please เฮ้ยคาตานะเพิ่งรู้มีคาตานะอยู่ตรงนี้ด้วย อาริกาโตโซมัชเหมือนตอนนี้นั่งทรมานรอเพื่อนตายอ่ะ อย่าทำตามนะครับน้องๆหนูๆถ้าเป็นคนดีจริงเราต้องออกไปช่วยไป ไป อ้าวเปิด
อ้าวไม่ไกลไม่ไกล
คือตายแล้วหนึ่งคนไม่เอา เดี๋ยวอันไหนไอตัวนั้นนะไอตัวนั้นมากูยิ่งไม่อยากออกเลยกูโดนขึ้นคอมปุ๊บคือเกม จี จี เลย
ใช่เหรอ
เอาจะไอจะ
มึงลองเปิดประตูดูดิ
ไม่เอาไอเหี้ยเดี๋ยวเล่นยาก
<laughs>
เป็นการจบที่
ทรหด
จริง อุ้ยทำไมพวกมึงเลือดเยอะกว่ากูอีกอ่ะ โอ้โหเลือดร้อยเลือดเก้าสิบเรียลลิซึมมันให้เลือดเยอะจังวะ
มันหิวเมื่อกี้เนี่ยมันใช้เมคิหมดเลย
อ๋อ
แต่กูเกิดมาเลือดเต็ม
ต้องเล็งระดับหัว วางเป้าระดับหัว
อืมกูไม่โดนซอมบี้กัดแต่กูโดนเพื่อนยิง
<laughs>
Can anyone hear me?
Can anyone hear me มีใครได้ยินฉันไหม ดิ
ไม่ได้ยินไม่สนไม่แค่
กูเอาตรงๆมากูแปลเกมนี้ไม่ทันซับมันเร็ว พร้อมยัง
เอาไปกินแต่โมโลตอฟ
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไม่สนไม่แค่
โหข้างๆกูเลย เฮ้ยมันปีนอะไปไหนของมันวะน่ะ ว้า ใช้ไปบอมเนอะ คอมี อุ้ยเชี่ย แม่งกระโดดโคตรไกลเลย Smoker ใกล้ตายแล้วแต่ไม่ตาย ยิงไม่โดนมันไม่มีเป้าให้ยิง อะไรครับ MiXiaa แม่นอยู่แล้วไปเลยเต้นไปเลยเดี๋ยวกูจะยิงข้างบนให้
โอเคโอเค
<laughs> อยากเล่นอยากเล่นรอด้วยรอด้วยไปมองไม่เห็น เออเฮ้ยอะไรขึ้นกูไม่ได้ยินเสียงกูมารู้ what the fuck โอ้ยมันมันไฟมันไหม้นะครับมันไฟไหม้ป่า ควันอาจจะบดบังวิสัยทัศน์ต้องขออภัยด้วยครับ เรามองไม่เห็นซอมบี้เราก็ยัง กูจะเล่นอะไรของกูอ้า ไอ้ยังกูคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้
โอ้โหโอ้โหมัวมากครับ
กูถามจริง มีโมโลทอฟไหมเนี่ย ต้องดันนะนี่เต้นต้องดันนะไม่งั้นเราไม่มีพื้นที่เล่นกับแทงแล้วเนี่ย
กูเดินไปฟัน Spitter
เต้นหลังเข้า
เอาไว้ เสียงอะดรีนาลีนมันกล่อมทุกอย่าง
แทงอยู่ไหนวะ โอ้โหกูนึกว่าแทง อุ้ย แทงเหรอวะ
เอ้ยนี่ไงแทง
กูคิวตัวเองก่อนยิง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 บอดถอยบอดถอยกูจัดการเองยิงยิงยิงมันเราใจกันหน่อยเราใจกันหน่อยอุ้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 ยกูโดนอัดมุมอีกแล้วโอ้โหโดนอัดมุมแล้วไงโดนอัดมุมแล้วไงแล้วไงเออ
Thank you
คุย เอากระสุนหมดเอาอย่างนี้ได้อยู่ วู้ จี จี easy เว้ย
เอ้ยจะยิงทำไมวะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่มันเกินมันเกิน ไปครับ
เฮ้ยมันไม่ตายเลย
มึงไม่ยิงไม่โดนหัวไง เอาหัวยิงเอาหัว เออยิงแบบนี้วันไหนมันจะหมดเออหมดแล้วดิ โอ้โหเอาก็ได้วะเอามาดิมาดิ มาดิกูมีคาตานะแล้วไง กูมีคาตานะแล้วไง
กระสุนหมด
โอ้ยเลือดกูจะหมดแล้วเพื่อนรัก เพื่อนรักเลือดเลือด MiXiaa จะหมดแล้วเลือด MiXiaa เหลือสาม นะกูน็อก
ให้บอทช่วยให้บอทช่วย
บอดก็น็อกไปอีกตัวหนึ่ง เติ้ลไปเลยเติ้ล ทิ้งกูเอาไอ้เหี้ยนี่ทิ้งจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
กูทิ้งจริง ทำไมมันฟันไม่โดน ปั๊มไม่ต้องทิ้งกูไม่ต้องทิ้งกู เออบอทช่วยกูแล้ว
เออ ดูมันพูดเด้อคุณผู้ชม ดูเต้นมันพูดผมอุตส่าห์เสียสละเพื่อมัน ต้องใช้คาตานะอย่างเดียวแล้วตอนนี้โอ้โหอะไรตัวเชี่ยนี่มา ช่างมันใครใครโดนช่างมันใครโดนช่างมันเอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้
โอ้โห โอ้โห ปั๊มไม่ต้องทิ้งกูไม่ต้องทิ้งกู
กูไม่ทิ้งมึงแน่นอนกูไม่ทิ้งมึงแน่นอน
โพสมาโพสมา อ๋อ
ไม่ต้องทิ้งกู มี Butterfly Knife ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับเรามีคาตานะครับเมื่อกี้ผมพยายามจะเป็นพระเอกมากนะแต่ไอ้เติ้ลมันก็
ครับ ขอบคุณเกียร์
ไม่คิดว่ามันจะทิ้งกันจริงขนาดนั้น
ไม่ผมรู้ว่ามีบอทช่วยคุณอยู่
โอ้ยมึงไม่ต้องสุภาพกับกูก็ได้กูโกรธมึงแค่นั้นแหละ
โอเคครับ งั้นงั้นรอบนี้กูไม่ช่วยจริง
อ๋อเฮีย ได้เฮียมึงไม่ช่วยกูกูไม่ช่วยมึง
เออทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้มึงยิงกูไม่หยุดเลย
โง่ ใครยิงมึงกูใช้มีดเติ้ลพร้อมมายังครับ
ไปครับ
โมชิโมชิสวัสดีชาวโลกเอ้ย นี่ ใครใครบอกว่าพวกผมเล่นกากมันไม่ได้นะ realism นี่ยากอยู่นะคุณก็เห็นใช่ไหมยิงตัวลายค่ะโอ้โหอยากกว่าจะตายต้องยิงหัวเท่านั้นนะ กระสุนกูหมดแล้วเติ้ลเอ้ย Boomer ข้างบนสวย ไอ้เชียเติ้ล ไอ้เชียเติ้ล
Sorry
มาครับเดี๋ยวโชว์ปัดจักกี้
Reloading reloading
คุยกูเกือบน็อก ใช่กูกูกำลังจะน็อก ถ้ากูยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่กูน็อกถอย มาเดี๋ยวกูนำเองกูมีคาตานะ โอ้โหใครจะคิดว่ามันจะพุ่งใส่ใกล้ขนาดเนี้ย โอ้โหแล้วนานมากกว่าจะรู้ไอ้เหี้ย
เหยียบหัว
อ่า มีอะไรเก็บให้หมดมีอะไรเก็บให้หมด reload reloading reloading มี Molotov ไหมกูไม่ได้เอา Molotov มานะเอ้ย โอ้โหเฮียโดนเดจาวูใส่ มา มาเราใจกันหน่อย
ไปครับ
อยู่ไหนล่ะเจอแล้ว มาเว้ยโยโล
เอ้า
อุ้ยไอ้มึงโยนอะไรของมึงนี่ตื่น มาดิครับโอ้ทำอะไรได้แทงตัวแค่นี้เองตัวแค่ตัวแค่นี้นี่ถ้าหมาลูกหมานี่อู้ เออยิงหัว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 เผื่อ damage แรงขึ้น เออ เดี๋ยวขอยิงว่ะ เฮ้ยเหมือนมีได้ยินเสียงโอนิจัง
เอ้า
มึงไปยิงบอดน้องอ่ะดูดู
เต็มหัว
คุณ คุณผู้ชมดูไอ้เติ้ลทำอะ reloading กูถามจริง อะไรมาแค่นี้อย่ามามาแค่นี้อย่ามา
มาแค่นี้มามาแค่นี้มา
มาแค่นี้อย่ามามาแค่นี้อย่ามาอุ้ยทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะดูดิ อุ้ยทำอะไรได้ถามจริงถามทำอะไรมึงทำอะไรได้นอกจากยิงกูมาดิรอบนี้มาดิรอบนี้มาดิ
แต่กระสุนหมดอะดิ
รอบนี้มาดิ รอบนี้มาดิกูเดินออกไม่ได้ เฮ้ย Smoker ข้างหน้าเลยเหรอเฮ้ยไอ้เชี่ยว ไปไปไปเติ้ล Come on come on let's go <laughs> เติ้ลช่วยกูด้วยกูจะตาย เติ้ลกูจะตายไอ้ที่นี่ไม่เอาตัวรอดคนเดียวเลย เรื่องคนลือซิมแล้วเติ้ล
มาดิ เอากระสุนหมด
โอ้โห Spitter มาตายดักหน้าอย่างนี้ เจริญเจริญ
ไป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 
เออไปไปอยู่ไปอยู่ โอ๊ยไปเลยไม่ต้องสนกู ไปเลยทิ้งกู มึงจะช่วยกูทำไมมึงไม่ต้องช่วยกูเต้น
เอ้ามึง
เอาตัวรอด เอาตัวรอดไปเอาตัวรอดไปอ้ากูโดนซ้ำศพ
Smoker Smoker
กูโดนซ้ำศพอ่า ตายไม่ตาย
กลัว Smoker ไม่เจอกลัว Smoker ไม่เจอ
ไปไปเต้นเต้นจบแคมเปญนี้ได้เต้น
ยูฮ
อู้
อุ้ย
โอ้อะไรปิวไปเมื่อกี้ อะไรปิวไป ไม่ตอนนั้นทำไมเพลง Coffin Dance กูยังอยู่ เออ
ดีดีดี
อ้าว เออ Memory of Code Nick และ Vanessa เอาเป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชมกับเกม
บายบาย
Left four Dead ถ้ามี ข้อติชมตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากได้ซับไหมหรือและอยากหรืออยากให้ผมทำแนวไหนบอกได้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะบางคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ตอบเฉยๆเพราะไม่รู้จะตอบอะไรอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไซโยนาระบ๊ายบายครับ
อันนี้คือจบแล้ว
หืม
จบแล้ว
จบละ
ไหนมันแรปเปอร์